เอาละครับก็สวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Gu Hiiw รายการที่ใครๆก็ดูได้นะวันนี้เราอยู่ในเกม ROV เหมือนเดิม ซึ่งวันนี้เรามาเล่นในโหมด Duo กันนะ จะเป็นยังไงครับไปชมในเกมกันเลย เอาละครับสวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยนะครับนี่เราก็อยู่ในโหมด Duo กันนะ สุ่มมาคนเล่นวีล่า ขอฟาร์มไปก่อน เจิบ มาอ้าวข้างมีคนป่าอยู่มีคนฟาร์มอยู่ วีล่าเราขึ้นไปฟาร์มบนแล้วเอ้ยเจอแวน กับมาลอดเพื่อนได้นะเพื่อนได้นะได้นะจับมันจับมันจับมันเราไหวเราไหวเรามีฮิวเรามีฮิว ยิงยิงยิงเวลาเก็บเลือดก่อนเก็บเลือดก่อนเพื่อนเก็บเลือดก่อนเราได้หมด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  สวยแวนก็แตกแวนได้ เอ้าบัตมาอ้าวแบทบัตกับแบทอันนี้ไม่สวยแล้วเรียบร้อยไหล <laughs> แตกไปเอาใหม่ฮะ กี่โดน มีคนมาแจมฮะ ตรงกลางมี ตังเราเกิดแล้วเดี๋ยววิ่งไปเก็บก่อนเราต้องเก็บก่อน ตอนนี้แต้มเราเพิ่งได้เท่าไหร่ <laughs> เพิ่งได้แต้มเดียวเอง <laughs> เกมเพิ่งจะเริ่มฮะ ยิงไปเหลืออีก6 นาที นี่อันนี้โอ้โหมีคนโอ้โหวิลล่าเราขอโทษเพื่อนขอโทษเพื่อน เราก็จะตามนายไป เราต้องรอด รอดไหมรอดไหมรอดยาก สปีดออกมาได้นิดนึง เกือบ วิลล่าช่วยด้วยช่วยด้วยเพื่อนไม่มียา เพื่อน วิลล่าสู้เขา เดี๋ยวเราจะเกิด รอสักแป๊บหนึ่ง สู้เขาเพื่อน เรามาแล้วเรามาแล้วเรามาแล้ว ตอนนี้แต้มเป็นที่โหลฮะ ด้วงเอ๋ยด้วงเอ๋ยแบทก็มาว่ะเอาด้วงก่อนเว้ยนี่แก้แค้น แบทเหรอแบทเหรอโอ้สองตี้ว่ะ เฮ้ยแต่ว่าเราได้หมดนะได้หมดนะวิล่าวิ่งไปไหนโอ้โหวิ่งไปไกลเชียวไปตีหินเฉยเลยเอาคนก่อนวิล่าเอาคนก่อนเอาคนก่อนได้ได้ได้ ได้ไม่ได้วิล่า <laughs> เพื่อนเราขอโทษ เราเข้านายไม่เข้าอ่ะพอเราออกนายดันเข้าไปงั้น ขอโทษ ขอหาตังค์อีกสักแป๊บหนึ่ง แหวนก็ได้เกิดไปนะ ได้หินไป นี่ตรงนี้ยังเหลือ ขอหน่อยนะ วีล่าขึ้นไปข้างบนละ ล่านายต้องอยู่กับเรานะ เราจะประสานอินกัน เฮ้ยมาอีกแล้วไอ้สองคนเนี้ย ไอ้มาลอดกับไอ้แวน มันต้องอยู่ในพุ่มตรงนั้นแน่นอนเลย นั่นไงช็อกมาแบบนี้ช็อกเสียเปล่านะเพื่อนวีล่าเราได้วีล่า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 จะไปโหเราได้เรามีฮิว โหได้หมดแล้วเนี่ยได้หมดแล้วเนี่ย แตกไป แวนรู้สึกว่าแวนจะมีเกิดนะ เดี๋ยวเราจะตามไปเอาครับ ว่ามาลอดก็น่าจะใกล้เกิดแล้วมั้งแต่ว่าเราจะเอาแวนนะมันมีเกิดใช่ไหม มีเกิดใช่ไหม มีเกิดใช่อ้าวมาลอดมาแล้ว ลาก่อนเพื่อน ทำไมเว้ย ตอนนี้หินเกิดนะเดี๋ยวไปขอชิงหินก่อน ขอหินแล้วนะ เวลาเพื่อนมาตีช่วยกัน มาเรามาแย่งกันใครจะได้4 นาทีสุดท้ายแล้วผู้ชมเฮ้ยด้วงมา เราได้นะเราได้นะได้หมดนะได้หมดนะเพื่อนจะตายก็พอ เราได้เราได้ เดี๋ยวนายไปเก็บเลือดก่อนก็ได้ไป เราเอาเองนี่ไง มีเกิด เวลากลับบ้านก่อนไหม ไปเก็บฮิวก่อนไป เดี๋ยวตังตรงนี้ค่าขอละกัน รวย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  รวยระวังหลังนะเพื่อน มาเจอที่เก่าโอ้แม่นว่ะ ปัดกับดวงครับ ใส่กันละตรงกลาง เวลาเลือดขึ้นแล้วเว้ย
Get what I want.
มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว เพิ่งจะได้11แต้มเองนะ ไอตัวนี้มันอยากเอากับเราอ่ะ เดี๋ยวขอของอีกสักชิ้นหน่อย จึ๊บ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  ก็เกิดเราจะได้ใช้ไหมเนี่ยโหหมดไปแล้วพาสซีฟ เราไม่ได้ใช้ไม่เป็นไรครับแต่ว่าเรายิงด้วงด้วงมันเอากูใช่ไหม ได้หมดนะเพื่อน ได้หมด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 เกิดอีกไหมเกิดอีกไหมเกิดอีกก็ได้อีกนะ เอามาหินเกิดแล้วเอาหินกัน ปั๊บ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 เรียบร้อย ตัวเมื่อกี้เราจะไม่ได้ใช้เลยนะ skill เกิด มาตัวนี้เราจะได้ใช้ไหม ตอนนี้อยู่อันดับ3แล้วเพิ่งได้15แต้มไอ้มันมาอีกแล้ว2ตัว มาสิครับมาสิครับมีฮิวครับ เฮ้ยเพื่อนโดนว่ะโอ้วีล่าอยู่กลางวงเลยเป็นไรครับเราจะเอามา1ปะทะ2มาดิมาดิมาดินาตยา ผู้วีล่าเราโดนว่ะเพื่อนกำลังไปกำลังจะไป เพื่อนเราขอโทษ ไม่ช่วยอะไรไม่ได้เอ้ยจังหวะนี้มีคนกำลังแบบตะมุนกันเราจะไปลาซะหน่อยแบทไอ้แบทไอ้แบทไอ้แบทกับไอ้มาลอตมาลอตไอ้ด้วงด้วงด้วยได้ดูดเข้าไปกลางวงเลยครับจังหวะนี้เรามีเกิดเว้ย มาสิครับไปไหนหมดแล้ว มาสิครับแวนเก็บฮิวเหรอ แวนเก็บฮิวใช่ไหม เย้ โอ้ตอนนี้ขึ้นนำนะครับกับอีก1 นาทีครึ่งเพราะว่าบัตมาจังหวะนี้บัตไหลไปแล้ว ชึบไอ้บัตกับไอ้แบท เดี๋ยวเจอกันนะเรายังมีเวลาอีก1 นาที ดูที่จะขึ้นไหม เอาหินก่อนครับจะเสียงดังเราได้หินมาแล้ว60 วิเพื่อนนาทีหนึ่ง เราจะขึ้นได้ไหม อีกกี่แต้มวะเราต้องทำให้ได้สูงกว่ามันนะ มาเราต้องบวกอย่างเดียวครับตอนนี้เราต้องเอาแต้มครับต้องเอาแต้ม26แล้ว26แล้วมาหลอดมาหลอดจะวิ่งหนีครับเราก็ยิงไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแตกอีกคนนี้นาตยานาตยาได้นะได้นะได้นะเรามีดูดมีดูดเฮ้ยโดนเทลเหรอเทลเหรอเทลสปินออกมานี้มีดูดด้วยมีเกิดด้วยนี่ไง ไปที่ฮะ29 แต้มละ คนนั้นมันอยู่ข้างบนมันน่าจะมีคนไปก่อนแล้วนะเดี๋ยวเราจะไป ลอยมันไปลอยหลัง ดู20 วิแล้วเพื่อน go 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 แบทตายแล้วเหลือบัตตัวเดียวว่ะ ตัวเดียวว่ะนี่ตรงนี้โอ้หลายตัวเลยแต้มเรา <laughs> ได้แล้ว แบบนี้แบบนี้เพื่อนดึงไว้ดึงไว้ ไม่ได้หรอกเพื่อนไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก เรียบร้อยฮะ ชนะ <laughs> เป็นว่า เพื่อ ได้อันดับหนึ่งฮะ10 วิสุดท้าย เราขึ้นได้เราทำสำเร็จ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย